นี่นะ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณเพจงานประชาสัมพันธ์โรงเรียนรองครับผมนะขอบคุณเพจขอบคุณเพจงานประชาสัมพันธ์โรงเรียนนางรองนะผม โรงเรียนโรงเรียนนางรองผ่านการคัดเลือกโครงการท้องฟ้าจำลองเพื่อการเรียนรู้ระดับโรงเรียนผมประจำปี สองห้าหกแปด ผมขอบคุณ นาริตผมนะขอบคุณเพจนาริตสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติผม ประกาศผลการคัดเลือกโครงการท้องฟ้าจำลองเพื่อการเรียนรู้ระดับโรงเรียนประจำปี สองห้าหกแปด ผมเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผม ตรวจสอบรายชื่อได้ตรวจสอบรายชื่อโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกผมผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท นาริต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ที เอช อินเด็กซ์ ดอท พี เอช พี ครับผมนะครับ แพน สแลช แพน เอ สแลช แพน เนตาเรียม ฟอร์สคูล นะครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง สี่สิบ โรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการในรอบนี้ด้วยครับ สำหรับโรงเรียนอื่นที่ยังไม่ได้รับคัดเลือกในรอบนี้หรือปีนี้ เราติดตามการรับสมัครคัดเลือกในปีถัดไปได้เลยครับ โครงการนี้มีต่อยอดแน่นอนผมสำหรับโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกทั้ง สี่สิบ โรงเรียน หนึ่ง ส่งแบบตอบรับความ หนึ่ง ส่งแบบตอบรับเข้าร่วมโครงการแจ้งรายชื่อครูเข้าร่วมนะครับผม โรงเรียนละสองท่าน แจ้งการจัดส่งชุดประแจ้งเอ่อสองท่านบวกแจ้งการจัดส่งชุดประบวกแจ้งการจัดส่งชุดประกอบท้องฟ้าจำลองและสื่อกับโรงเรียนผ่านทางอีเมล astronomy dot อีเมล dot astronomy at service dot narit dot or dot th ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ แบบตอบรับนะครับ โอ้ย แมวมันจะเข้าไปทำไมในนั่น ให้ไปดูในห้องใต้เนาะ <laughs> มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง เอฟ ซี สอง ตรวจสอบสถานะการยืนยัน เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบข้อมูล การตอบรับและอัปเดตข้อมูลที่โรงเรียน อัปเดตข้อมูลโรงเรียนที่ยืนยันเข้าร่วมดำเนินการที่โรง สอง ตรวจสอบสถานะการยืนยันเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลการตอบรับและอัปเดตข้อมูลโรงเรียนที่ยืนยันเข้าร่วมดำเนินการที่ละทีละโรงเรียนนะผมนะครับ ตรวจสอบสถานะผ่านเว็บไซต์นี้นะ เอฟ ซี นะครับ สาม ตรวจสอบอีเมลแจ้ง สาม ตรวจสอบอีเมลแจ้งครับ ตอบกลับ หลังจากอัปเดตสถานะเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่จะตอบกลับอีเมลพร้อมแจ้งรายละเอียดการเตรียมตัวเข้าร่วมโครงการหนังสือเชิญเข้าร่วมโครงการหนังสือราชการผ่านทางอีเมลและส่งแบบตอบรับนะครับ ไม่มีดอก <laughs> ไม่เอาจะไปได้ไง ไม่มีหลังบ้านเหรอวะ <laughs> อ๋อ สี่ เสร็จสิ้นการยืนยันหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการยืนยันทั้งหมดโรงเรียนเตรียมตัวเดินทางเพื่อรับมอบชุดประกอบท้องฟ้าจำลองเคลื่อนที่และอบรมการติดตั้งและใช้งานท้องฟ้าจำลองณจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะครับ หมายเหตุตัวแทนโรงเรียนส่งมอบแบบตอบรับเข้าร่วมอบรม อย่าลืม add friend เข้าสู่ไลน์กรุ๊ปนาริตมอบโดม หกสิบแปด ด้วยนะครับ เพื่อใช้เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารและแจ้งรายละเอียดการเตรียมตัวก่อนเข้าร่วมอบรม และพิธีรับมอบกล้องโทรทัศน์ในครั้งนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมในวันและเวลาราชการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารดาราศาสตร์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หก แปด ถึง เก้า ต่อด้วย สามศูนย์หก คมสันนะครับ เอฟ ซี นะครับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สาม สี่ คมสัน อีเมล anatomy at service dot narit dot or dot th Line Official ไอ ดี แอท สอง เก้า ห้า เอ็น ที วาย ซี เอ็น นะผมนาริตกระจายโอกาสนะครับ